สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาอยู่กับบรรยากาศ งานวิ่งควายนะครับผม งานจัดอยู่พิกัด หน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้งานก็จัดมาหลายวันนะครับวันนี้ก็น่าจะไม่ใจวันที่เท่าไหร่แล้ว โอ้ปลาเผาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม โอ้ใครจะมากินปลาเผาได้นะครับ จัดเต็มนะครับจัดเต็ม สวนสนุกก็มีนะครับฝั่งนี้ คนเยอะนะครับช่วงยามเย็นนะครับวันนี้ก็8 ตุลาคมปี 2567 นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตออนทัวร์นะครับพาชม